ณภัทรและนภาเป็นเพื่อนสนิทกันมานานหลายปี แต่ในช่วง2-3เดือนที่ผ่านมา ความรู้สึกของพวกเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่มิตรภาพอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความรู้สึกที่พิเศษและลึกซึ้งกว่านั้น
พวกเขาชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะดูหนัง ฟังเพลง หรือแค่คุยกันเรื่องความฝันและอนาคต ทุกอย่างเป็นไปอย่างสบายใจ และเต็มไปด้วยความเข้าใจ พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่ใกล้กัน
เย็นวันหนึ่ง พวกเขาดูหนังอยู่ที่บ้านของนภา บรรยากาศเงียบสงบ แสงไฟสลัวสลัวทำให้ความใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น ความรู้สึกในใจเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรุนแรง จนยากจะปฏิเสธ ธนภัทรเอื้อมมือไปจับมือของนภา และเริ่มลูบไล้เบาๆ ความรู้สึกตื่นเต้นและอ่อนโยนไหลผ่านพวกเขาทั้งคู่ พวกเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังก้าวไปสู่จุดที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
แต่แล้วธนภัทรก็ชะงัก เขานึกถึงบทสนทนาเรื่องความยินยอมหรือ consent ที่เคยเรียนมาในชั้นเรียน เขาตัดสินใจหยุดและมองหน้านภา เพื่อให้แน่ใจว่าการกระทำทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานของความเคารพ
นภา ธนภัทรพูดเสียงแผ่ว ฉันอยากแน่ใจว่าเราทั้งคู่รู้สึกเหมือนกัน และเราพร้อมสำหรับเรื่องนี้จริงๆไหม เพราะถ้าเราจะก้าวไปไกลกว่านี้ เราต้องมั่นใจว่ามันคือ ความยินยอมที่เต็มใจจากทั้งสองฝ่าย
นภาอธิบายว่า ความยินยอมหรือ consent ไม่ใช่แค่การไม่พูดว่าไม่ แต่มันคือการพูดว่าใช่อย่างชัดเจนและกระตือรือร้น มันต้องมาจากการตัดสินใจอย่างอิสระ และมีความสามารถในการเลือก และที่สำคัญที่สุด มันสามารถถูกยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มไม่สบายใจ
พวกเขาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความรู้สึก ความคาดหวัง และขอบเขตของกันและกัน พวกเขาตระหนักว่าการตัดสินใจเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบต่อตนเองและคู่รัก
นภาบอกว่าเธอรู้สึกขอบคุณที่ธนภัทรหยุดและถามก่อน เธอเปิดเผยว่าเธอรู้สึกดี แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปถึงขั้นนั้นในตอนนี้ ธนภัทรยอมรับการตัดสินใจของเธอด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง
ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด คือความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นบนความเคารพ ความเข้าใจ และการสื่อสารที่เปิดเผย การตัดสินใจอย่างรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเลือกไปต่อเมื่อพร้อมทั้งคู่ หรือหยุดเพื่อรักษาขอบเขต ล้วนเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเสมอ เพราะความรักคือการเคารพซึ่งกันและกัน